สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สู่ห้องเรียนออนไลน์กับครูกนกวรรณ ถ้าพร้อมแล้ว พวกเราลุยกันเลย ค่ะสำหรับคลิปที่ 3 นะคะ บทที่ 1จำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดบทที่ 1 หน้าที่ 5 6 7 และ 8 นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปทำกันเลยนะคะเด็กๆ หน้าที่ 5 จำนวนนับไม่เกิน 10,000 ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน นักเรียนดูสิคะข้อที่ 1 เรามีตารางพันจำนวน 2 ตาราง และตาราง 10 จำนวน 6 ตาราง และตารางหน่วยจำนวน 9 ตาราง ฉะนั้นแล้วเราสามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้ดังภาพนี้นะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำหน้าที่ 6 กันต่อเลยนะคะ หน้าที่ 6 ให้นักเรียนระบายสีลูกคิดแสดงจำนวนเดียวกัน และเติมตัวเลขแสดงจำนวน นักเรียนดูสิคะ ตารางพันเรามีจำนวน 1 ตาราง ตารางร้อยเรามีจำนวน 2 ตาราง และตาราง 10 เรามีจำนวน 3 ตาราง เราสามารถเขียนได้ยังไงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ จำนวนนี้คือ 1,230 เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปเริ่มกันที่หน้า 7 เลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ จากภาพเราสามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้ดังภาพนี้นะคะ เป็นอย่างไรคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูจอยคิดว่านักเรียนทุกคนทำได้อยู่แล้วค่ะ ต่อไปเราไปที่หน้า 8 กันเลยนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับหน้าที่ 8 นะคะนักเรียน เรื่องจำนวนนับไม่เกิน 100,000 ข้อที่ 1 ระบายสีลูกคิด เขียนตัวเลข หรือตัวหนังสือแสดงจำนวน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ จากตัวอย่างที่นักเรียนเห็น ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว นักเรียนทำงานให้เสร็จนะคะสำหรับคลิปนี้ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ